ชีวิตและความตายเนี่ยเป็นของคู่กัน จะเรียกว่ามันอยู่ด้วยกันก็ได้ เพราะว่าทุกครั้งที่พอชีวิตเกิดขึ้นเนี่ย เราจะมองไม่เห็นความตายหรอก ขณะเดียวกันเนี่ยความตายก็ซ่อนอยู่ ในความหมดชีวิตตรงนั้นแหละ ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ ถ้าไม่มีชีวิตเนี่ยก็จะไม่มีความตาย ก็ไม่ใช่อยู่รอบๆตัวเรานะ อยู่ในตัวเรานั่นแหละ ว่าเราเดินไปไหน จะทำอะไร นั่นแหละ คือชีวิตแล้วก็ความตาย นี่ว่า เรามักจะคิดว่า เนี่ยเรายังอายุน้อยอยู่ เราจะต้องตายอายุประมาณ100 ปี ก็ตั้งเป็นเกณฑ์เอาไว้ว่า100 ปีเราถึงจะตายแต่ตอนนี้ยังไม่ตายหรอกแต่เราลืมไปว่า ขณะที่เราหายใจเข้า ในช่วงที่หยุด ยังไม่มีการหายใจออกช่วงหยุดจังหวะนั้นนะ เหมือนเราไม่มีชีวิตอยู่แล้วตรงนั้นนะอันนี้แค่ลมหายใจนะและไหนเรื่องจิตใจเราล่ะ จิตใจเราเนี่ย ถ้าเราขาดสติช่วงแวบเดียวเนี่ย มันก็เหมือนเราไม่มีชีวิต เมื่อขาดสติเราก็ไม่มีความ รู้ตัวว่ามันมีตัวเราอยู่ เมื่อมีสติ มันก็มีตัวเราขึ้นมา เนี่ยก็เท่ากับเรามีชีวิตขึ้นมาเป็นขณะขณะ เรามักจะมองว่านู่นแหละอายุ80 90 100นั่นแหละ มันถึงคราวที่ต้องตาย แต่ เราก็ไม่ได้เห็นอย่างนั้นเสมอไปหรอก คนรอบตัวเราเนี่ยตายแม้กระทั่ง ยังอยู่ในท้องก็มี ยังไม่ทันได้เกิดมาเลย เมื่อเกิดมาแล้ว แค่1 เดือนบางทีก็ตาย ตายในวัยทารกในวัยเด็ก วัยรุ่นวัยทำงานวัยชรา มันมีโอกาสที่จะ ตายได้ทุกวันแหละทุกวัยเลยด้วยซ้ำไป มันจึง เป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วว่า เราไม่ควรประมาท ที่ศาลาวัด11ศาลาเต็มทุกศาลาเลย ต้องเผาวันละ3 ศพ แล้วผู้ที่ตายเนี่ย มีทุกวัย เพราะนั้นเราจึงไม่ควรประมาทแม้ว่า เรายังมีอายุน้อยอยู่ เรายังมีความสุขอยู่ เรายังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเรายังไม่ตาย เรายังจะต้องใช้ชีวิตได้อีกนานอันนี้มันเป็นความประมาท เมื่อมีความประมาทแล้วเราก็ จะไม่ ระลึกถึงตัวเองไม่ระลึกถึงความตาย มัวแต่ไปมุ่งทำในสิ่งภายนอกลืมจัดการกับสิ่งภายในตัวเรา ในกายในใจหรือหน้าที่การงานของเราเนี่ย อันเนี้ยถือว่าเป็นความประมาทในชีวิต ใช้ดีแล้วก็ ถ้าเรา ศึกษาธรรมะเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเนี่ย เราจะเข้าใจเรื่องความตายได้ดีมาก โดยเฉพาะ เรื่องการเจริญสติ หันมาดูตัวเราเองมากๆเราจะรู้ว่า เราเนี่ย พร้อมที่จะตายได้เสมอๆทุกขณะทุกเวลานาที ก็ได้ไปเห็น คนที่ ตายไปอายุน้อยกว่า คนที่ไปเผาไปสวดศพอายุมากกว่า บางทีคุณพ่อคุณแม่ ต้องไปเผาศพลูกอย่างเงี้ยดูแล้วน่าอนาถ ก็ยังมีคนบอกว่าอ่ะคนหัวงอกไปเผาศพคนหัวดำ ก็ดูแล้วนี่มันเป็นคติสอนใจนะบางคนยังบอกว่าหลวงพ่อปัญญานันทะ ท่านใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท ท่านมีอายุถึงกระทั่ง90กว่า งานแล้วก็ทำมาก แต่ก็อายุยืนยาวเพราะท่านไม่ประมาทอยู่ในศีลในธรรมอยู่เสมอๆ แต่ผู้ที่ เราไปงานเนี่ย คนแรกอายุ54หมอสงวน คุณนุชนาอายุ42รวมกันยังไม่เท่ากับหลวงพ่อปัญญาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แน่นอนจริงนะ11ศาลาเนี่ยเต็มหมดเลย อันนี้เป็นเรื่องของชีวิตและก็ความตาย คนเราส่วนมากก็ยังประมาทเพราะว่ากลัวอยู่ยังกลัวความตายกลัวความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่อยากพูดถึงไม่อยากนึกถึงและไม่อยากไปเห็นด้วย มันจะกลายเป็นการตัดโอกาสของตัวเองไปเลย เรากลัวความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย และเราไม่เจ็บป่วยหรือเรากลัวความตายและเราไม่ตายหรือทำไมเราจึงไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นกับเราอยู่แล้ว เราพยายามไม่ไปเยี่ยมไม่ไปหาไม่ไปพูดถึงเนี่ย เราเองจะเสียประโยชน์ถ้าหากว่าเรากลัวความเจ็บไข้ได้ป่วย เราลองไปเยี่ยมคนเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆสิ มันจะเกิดความเคยชินและจะเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ เรากลัวความตาย เราก็เข้าไปใกล้ความตายบ่อยๆไม่ถึงว่า ไปสวดศพไปทำบุญ ไปเผา มันได้เผชิญหน้ากับความตายซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับคนอื่นเราจะเกิดความเคยชิน เราจะหนีความเจ็บไข้ได้ป่วยหนีความตายไปไหนเรากลัวความตายความกลัวอยู่ที่จิตใจเรา เราทำไมไม่กล้าเผชิญหน้าแล้วก็ศึกษาให้รู้ความจริง ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันคืออะไร ความตายมันคืออะไรมันเกิดขึ้นที่ไหนแล้วใครเล่าที่ป่วยใครเล่าที่ตาย เราจะเข้าใจแล้วตอนนี้ เราจะไม่กลัวความเจ็บป่วยเราจะไม่กลัวความตายเลยมันจะกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้แบบด้วยความมั่นใจมันอย่างกับที่ท่านบอกท่านพูดว่าสบตากับความตายอย่างนี้นะมันเหมือนอย่างกับเราไปดูเสืออยู่ในกรงเนี่ย เสือถูกขังในกรงเรากลัวเราไม่กล้าเข้าใกล้ แต่เมื่อเรา ดูเสือนานๆมองเสือนานๆเราก็กล้าที่จะเข้าไปใกล้กรงเขาใช่ไหมมันเกิดความเคยชิน เพราะว่าเราจะเข้าใจในส่วนนั้นเพราะนั้นในวัยขณะนี้ ปัจจุบันนี้ เราต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเตรียมตัวไม่ถึงว่าไม่ประมาท ตอนนี้เรายังมีความพร้อมอยู่ เรายังมีทุกข์ไม่มาก สุขภาพก็ยังพอใช้ได้ อายุยังไม่มากยังไม่ตายเนี่ยแหละ เราควรจะเตรียมตัวที่เนิ่นๆละความชั่วทั้งหลาย ละเลิกอบายมุขเนี่ยบุหรี่สุราการพนัน การเที่ยวเตร่ การใช้ชีวิตที่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็เบียดเบียนตัวเองเนี่ยละสิ่งนี้ไปซะ หันมาทำความดีทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม ทำประโยชน์ให้กับสังคมทำประโยชน์กับผู้อื่นบ้าง ถ้าเราทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้หรือผู้อื่นได้เนี่ยเราจะมีคุณค่าในชีวิต มีคุณค่าในตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเราเองมันจะมีความสุข ฝึกที่จะเป็นผู้ให้ซะบ้างเป็นผู้ให้ และใจเราจะมีความสุข ให้ทานให้โอกาสคนอื่น หรือฝึกเป็นคนที่มีศีลศีลห้าเป็นนิจ สิ่งเหล่านี้มันช่วยเป็นฐานจิตฐานใจเราเนี่ยให้เกิดสมาธิเกิดสติได้ง่าย พอสุดท้าย เรื่องการเจริญสติในชีวิตประจำวันเนี่ย ทิ้งไม่ได้เลยสิ่งเนี้ยเป็นที่พึ่ง ในยามที่เราใช้ชีวิตถ้ามีสติอยู่ การใช้ชีวิตก็จะไม่ค่อยผิดพลาด แม้จะพลาดสติก็จะเตือนพลาดแล้วก็สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีการทำงานอย่างมีสติ มันก็เพลิดเพลิน สนุกสนาน อยู่กับปัจจุบันกับการมีสติมันก็ไม่เหงา ใช้ชีวิตไม่เหงาจนทั้งเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญหน้า คนที่เวลาร่างกายป่วยไข้แล้วใจเป็นทุกข์เนี่ยเพราะขาดสติ คอยรักษาจิตใจให้เป็นปกติ จิตใจเลยเกิดการยึดมั่นถือมั่นว่าไอเนี่ยความป่วยไข้เนี่ยเป็นเราโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากทางกายมันเป็นเราขาดสติ คอยรู้สึกตัวเอาไว้ โรคภัยไข้เจ็บของกายจึงดูดจิตดูดใจเข้าไปหมดเลย ถ้ามีสติเนี่ยมันจะเป็นแค่ผู้รู้นะ ผู้เห็นในความป่วยไข้ไม่ได้เข้าไปเป็น จนกระทั่ง ถึงว่าสุดท้าย ถ้าเรามีสติอยู่เนี่ย สติเนี่ยจะช่วย จิตช่วยใจเราเนี่ย ไม่ให้เป็นทุกข์กับความตายของร่างกาย แล้วก็ไม่จิตใจเราเนี่ย วุ่นวายไปกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สติเมื่อมี ในระยะสุดท้ายเนี่ย ในช่วงแค่5 นาที10 นาที ทำให้เกิดปัญญามันจะเริ่มมีการปล่อยวาง ปล่อยวาง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงไม่ควรประมาท เมื่อไม่ประมาทแล้วเราก็ลองฝึกเนี่ยฝึกปล่อยวางดูบ้าง ฝึกปล่อยวางหน้าที่การงาน ปล่อยวางครอบครัวปล่อยวางทรัพย์สมบัติ ปล่อยวางเรื่องสิ่งที่มันค้างคาใจเรามีเรื่องอะไรกับใคร ไม่พอใจใครไม่ถูกใจใครลองฝึกปล่อยวางดูฝึกปล่อยไว้ก่อนอย่าไปปล่อยตอนที่ใกล้จะตายบางทีมันไม่ค่อยมีกำลังต้องทั้งปล่อยความยึดมั่นถือมั่น ที่ว่ากายใจเนี่ยเป็นตัวเราของเรา ลองแกล้งลองฝึกดูเนี่ยลองฝึกดูแต่เราก็ไม่ได้ไปทิ้งนะเราก็ยังมีหน้าที่ต้องทำตามหน้าที่ก่อน ทำหน้าที่ข้างนอก ให้ดีที่สุดแต่ฝึกใจเราให้รู้จักปล่อยวางเพราะสุดท้ายเนี่ยเราก็เอาอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากบุญกุศล ที่เป็นคุณงามความดี มันก็จะติดตัวเราไปอันนี้เป็นด้านนามธรรมแต่ถ้าจิตที่หลุดพ้นแล้วเห็นแจ้งแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยแม้กระทั่งบุญกุศลก็ไม่เอาไปนะปล่อยวางเลยไม่มีใครตาย ไม่มีใครป่วยไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย มีแต่ความตายที่ไม่มีคนตาย